ต้องกวดขันกันหน่อยแล้ว เพราะว่ามีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยวเขาร้องเรียนมา ว่าขายลูกโป่งแก๊สหัวเราะแบบเย้ยกฎหมายที่ Walking Street พัทยา ไม่สนใจเลยครับว่ามันจะผิดกฎหมายขายให้กับนักเที่ยวไปนั่งสูดนั่งดมกันครับ ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวนะครับหลังอ้างว่ามีผู้ประกอบการที่ถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ลักลอบขายลูกโป่งที่บรรจุแก๊สหัวเราะด้านใน
ค่ะ
ขายให้กับนักเที่ยวยามราตรีเนี่ยแหละครับที่ขายลูกโป่งเนี่ยไม่ได้เอามาแบบไปจัดปาร์ตี้วันเกิดไม่ใช่นะ
ค่ะ
คือด้านในเนี่ยใส่แก๊สหัวเราะถามว่าเอาไปทำไมเอาไปนั่งสูดแล้วมันเหมือนแบบสารเสพติดนะครับมันจะมีอาการเคลิ้มอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ อ๋อเหรอแล้ว เพลินสนุกสนุกอย่างนี้เหรอ
เพลินสนุกเลยแต่ผิดกฎหมายไงคุณ
ค่ะ
แล้วขายกันแบบโจ๋งครึ่มแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าหน้าร้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับกัญชาขนาดใหญ่แล้วด้านในร้านก็มีพนักงานคอยสูบลูกโป่งจริงๆซึ่งก็เชื่อได้ว่าเป็นแก๊สหัวเราะเนี่ยนะครับคลิปหลักฐานเขาก็แอบถ่ายกันเอาไว้มีป้ายระบุโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติให้มาสนใจมาซื้อกัน อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าโอ้โหขายกันแบบนี้เดินถือลูกโป่งกันแบบนี้เต็ม Walking Street เลย มันเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไทยได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ
ทั้งที่มันเป็นสารเสพติดมันผิดกฎหมายเป็นอันตรายต่อร่างกายเป็นสารต้องห้ามตามพระราชบัญญัติยาพ.ศ. 2510 ผู้ให้บริการมีความผิดฐานผลิตยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาตโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาทถ่ายคลิปความยาวได้ขนาดนี้นะ
ค่ะ
เดินกันขวักไขว่แต่เจ้าหน้าที่ไม่เห็นนะ
อืม